วันนี้เราจะขึ้นพันการเขียนการเขียนลักษณะทางพันธุกรรม หรือว่าการเขียนการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์นะคะ นี่คุณครูกำหนดให้ตัว T ใหญ่ เห็นตัว T ใหญ่ไหมลูก ตัว T ใหญ่นี่นะคะ แทนอัลลีลของมนุษย์ที่มีผมหยักโศก ผมหยัก ผมหยิกนั่นเอง และ T เล็ก แทนอัลลีลของมนุษย์ที่มีผมตรงนะ ฟังดีๆนะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูให้ตัวอย่างรุ่นพ่อ รุ่นพ่อแม่อ่ะพ่อเป็นทีใหญ่ทีใหญ่ แม่เป็นทีเล็กทีเล็ก พ่อเป็นทีใหญ่ทีใหญ่ แม่เป็นทีเล็กทีเล็ก ให้หารุ่นลูกว่าจะได้ลักษณะทางพันธุกรรมเป็นยังไงอ่ะข้อนี้ครูตูนจะจะสอนก่อน เดี๋ยวอีกข้อหนึ่งครูตูนจะให้หนูทำโอเคไหม
อ๋อ ครูตุลครับ
อ่ะมาดูนะคะ
ครูตุลครับ
ว่าได้ยังไงบ้าง
ทีใหญ่กับทีเล็กใช่ไหมอ่ะ
เราก็จะแยกก่อนอื่นเราจะแยกเซลล์สืบพันธุ์ก่อน ของพ่อก็จะได้ตัว T ใหญ่สองตัวใช่ไหมคะอ่าของพ่อได้ตัว T ใหญ่สองตัว นี่ตรงนี้แยกออกมา ของแม
ครู่ตุลครับ
ได้ T เล็กสองตัวนะคะ
ครูครับ
ใครใครจะถามคะ
อืมเป็นทีใหญ่กับทีเล็กใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก่อนดูก่อน ดูก่อนนะคะ ดูวิธีทำก่อน เดี๋ยวคนอื่นจะทำไม่ได้นะคะ
เล็กสุดแล้ว
อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ให้จับคู่พ่อแม่แต่งงานกัน ลูกที่เกิดมาจะต้องมียีนของพ่อครึ่งหนึ่งของแม่ครึ่งหนึ่ง จับคู่รุ่นลูก จับคู่ข้างหน้าก่อน ข้างหน้าของพ่อจับกับข้างหน้าของแม่ได้อะไรคะ ได้ทีใหญ่กับที
เล็ก
อ่า ได้ทีใหญ่กับทีเล็ก อ่ะ
ได้
รุ่นลูกได้อะไรหมดเลย รุ่นลูกได้ทีใหญ่กับทีเล็กหมดเลยใช่ไหมคะ
โอ้
นี่
ลูกสี
เพราะฉะนั้นฟีโนไทป์ที่ได้จะได้ลูกลักษณะ
ใหญ่ทีเล็กทีใหญ่ทีเล็ก
ผมเป็นยังไง ผมเป็นยังไงคะ
ผมเหมือนพ่อแล้วก็เหมือนแม่
เหมือนพ่อ อ่ะ จะมีผมหยักโศก ซึ่งเป็นยีนเด่นถูกไหม มีผมหยักโศกเหมือนกับพ่อทุกคน แต่เป็นพันธุ์แท้หรือพันทาง
พันธุ์แท้
พันธุ์แท้หรือพันทาง ถ้าพันธุ์แท้จะต้องเป็นตัวภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ทั้งคู่
พันทาง
และหรือเป็นตัวพิมพ์เล็กทั้งคู่ รุ่นลูกได้พันธุ์แท้หรือพันทางคะ
พันทาง
พันทาง ทีนี้เอารุ่นลูกไปแต่งงานกันค่ะเขียนเดี๋ยวครูให้โจทย์ครูเขียนให้ เอารุ่นลูก รุ่นลูกเป็น T T ใหญ่กับ T เล็ก ใช่ไหม แต่งงาน แต่งงานกัน ได้ผมหยักโศก
ที
อ่ะเดี๋ยวนะ ผมหยักโศกพันทางแต่งงานกัน หาว่ารุ่นรุ่นลูก รุ่นหลานสิเนาะ รุ่นหลานจะเกิด จะเกิดอ่าคนผมหยิก ผมตรงกี่คน ทำได้ไหม ไหนลองสิ
จะได้จะได้ทีใหญ่กับทีใหญ่ครับครู แล้วก็ทีเล็ก
ได้พันธุ์แท้ครับทีใหญ่กับทีใหญ่ทีเล็กกับทีเล็ก
อ่ะลองทำก่อนลองทำก่อนนะ
ใช่
ลองทำก่อน
แล้วก็พันทาง
มันเป็นทางเลยนะครูอีกชื่อ
พันทาง อันนี้เป็นพันทาง รุ่นลูกใช่ไหม รุ่นลูกแต่งงานกัน ก็จะได้รุ่นหลาน ถูกไหมคะ ตอนนี้เรากำลังหารุ่นหลานอยู่
รุ่นหลาน
ว่ารุ่นหลาน
รุ่นหลานทีใหญ่ครับครู
จะได้อะไรบ้าง ทีใหญ่กับที
เล็กทีเล็ก
เล็ก ทีใหญ่กับทีเล็ก อ้าว ใครที่ทำไม่ได้
เล็ก
ถ้าใครที่ทำไม่ได้
เอาเลยครับ
ดูนะคะ ดูนะ
มาแล้วครู
ให้ใช้ตัวข้างหน้า ใช้ตัวข้างหน้า ตัวทีใหญ่ แยกก่อน แยกออกมาเหมือนข้างบน เหมือนฝั่งนี้นะคะ ก็จะได้ ทีใหญ่
ก็ก็เหมือนพ่อแม่อะ
กับทีเล็ก ถูกไหม
หลาน
ฝั่งนี้ก็จะได้
หลาน
ทีใหญ่ กับ ทีเล็ก อ่ะ ข้างหน้าของคุณพ่อ ตัวหน้าของคุณพ่อ จับกับตัวหน้าของคุณแม่ อ่ะ ได้อะไรคะ
เหมือนพ่อเหมือนพ่อเลย
ได้ทีใหญ่ที ทีใหญ่
ใหญ่
ใช่ไหม อ่ะ ต่อไปตัวหน้าของพ่อ
อีกคนก็ได้
จับกับตัวหลังของแม่ ตัวหลังของแม่ได้อะไร
ทีใหญ่กับทีเล็กครับทีใหญ่กับทีเล็ก
อ่า ที่ได้ทีใหญ่ กับ
ทีเล็ก
ทีเล็ก อ่ะ ต่อไป
แล้วก็ที ทีเล็กคู่กับ
ทีเล็กของคุณพ่อใช่ไหม ตัวหลังของคุณพ่อ จับตัวหน้าของคุณแม่
ก็
อ่ะ จับตัวหน้าของคุณแม่
ทีเล็ก
เราต้องเวลาเราเขียนเราเอา
ที
อักษรพิมพ์ใหญ่ขึ้นก่อน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น ทีใหญ่
ทีเล็ก
ใหญ่กับ ที
เล็ก
เล็ก อ่ะ สุดท้ายตัวหลังของ
ก็ ทีเล็ก ก็
พ่อจับกับตัวหลังของแม่ได้
ไปอยู่ ทีเล็กกับทีเล็ก
ทีเล็กกับทีเล็ก อ่ะ ทีนี้อันนี้เป็นจีโนไทป์ จีโนไทป์ได้กี่แบบ ในโจทย์ข้อนี้มีจีโนไทป์อยู่กี่แบบคะ
สองแบบครับ
สองแบบ ใช่หรอ มีจีโนไทป์อยู่สามแบบ มีทีใหญ่ทีใหญ่ มีทีใหญ่ทีเล็ก แล้วก็ทีเล็กที
ที ใหญ่
ทีเล็ก
แล้วก็ทีใหญ่ทีเล็กด้วยครู
ถูกไหม อ่า
ทีใหญ่ทีเล็กทีเล็กทีใหญ่
อ่าเดี๋ยวครูตูนเขียนให้ใหม่ มีทีใหญ่ทีใหญ่
ทีเล็กทีเล็ก
ทีใหญ่ทีใหญ่ทีใหญ่ทีเล็ก
ทีใหญ่ทีใหญ่หนึ่งคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ทีเล็กทีเล็กห่นึ่งคน
ทีใหญ กับทีเล็กกี่คนลูก
ทีใหญ่กับทีเล็ก
หนึ่งคน
หนึ่งหรือสอง ดูดีๆหนึ่งหรือสอง
ทีเล็กกับทีใหญ่
สองครับ
อ่า สองคน ต่อไป ทีเล็กทีเล็ก
ทีเล็กกับทีเล็กหนึ่งครับ
ทีเล็กทีเล็กได้ หนึ่งคน
หนึ่ง คน
ทีเล็กทีเล็กหนึ่งคน เพราะฉะนั้นรุ่นหลาน จะได้พันธุ์แท้อยู่สองคน แต่เป็นพันธุ์แท้ที่ ผมหยักโศกหนึ่งคน ได้พันธุ์แท้ที่เป็นผมตรงหนึ่ง คน
คน
อ่า แล้วก็ได้อะไรอีก
จะผมอยากผมเรียบ
ไม่ใช่ ได้ผมหยักแสดงถึงลักษณะยีนเด่น ผมหยักก็คือเป็นทีใหญ่ใช่ไหม แต่เป็นพันธุ์ทาง ซึ่งการเกิดพันธุ์ซึ่งถ้าเป็นพันธุ์ทางมาแต่งงานกัน ก็มีโอกาสที่ยีนพันธุ์แท้จะมาจับคู่กันได้อีกในรุ่นต่อไป โอเคไหม รู้เรื่องไหม อีกสักข้อนะ
รู้เรื่อง
อีกสักข้อไหมคะ
ลายตามสีแดง
เอาอีกสักข้อเนาะ เดี๋ยวจะเอาเป็นต้นไม้บ้าง เดี๋ยวคุณตูนขอลบกระดานก่อน
อืม
มีใครสงสัยไหมข้อนี้มีใครสงสัยไหมคะ
ต้นไม้มันจะยากกว่านี่ ไม่ครับ
ไม่มีครู
ไปเลย
ไม่มีนะ เอาครูลบกระดานนี้ก่อน เดี๋ยวคุณครูจะขึ้นโจทย์ข้อใหม่ให้ นะคะ ขึ้นโจทย์ข้อใหม่ให้
เอาเอาเอาเข้าไป
ซึ่งจะไม่เหมือนข้อนี้ นะคะ
ลบไม่ถูก
เอาหมดละ เป็นข้อใหม่นะคะ เอาของสัตว์บ้างดีไหม อ่ะ ข้อนี้ ให้เดี๋ยวคุณครูให้รุ่นพ่อแม่ไป ให้รุ่นพ่อแม่
โอ้รุ่นปลา
A ใหญ่
มันก็จะออกมาเหมือนเดิมไหมอ่ะ
แทนอัลลีลของปลาสีดำ A เล็กแทนอัลลีลของปลาสีขาว หารุ่นลูกก่อน
โอ้
หารุ่นลูกก่อนว่า ได้ ลูกเป็นปลาสีอะไร
เอใหญ่คู่กับเอเล็กครับครู
สีเทา สีเทา สีเทาครับ
อ้าว ลองลองลองดูก่อน
สีขาวกับสีเทา มัน
สีดำกับสี
สีขาวกับสีดำก็เป็น
เอใหญ่
ขาวถ้า
สี
เอ
ผสมกัน
เทา
เล็กทุกคนเลยครับครู
ได้สีอะไรลูก
สีเทา
เอใหญ่
สีเทา
อ่ะ
เทากับดำครับ
ได้สี
เทาเทา
เทากับดำ
รุ่นลูกได้ A ใหญ่ A เล็กหมดเลย
เอเล็กเอเล็กเอเล็ก
อ่ะทีนี้หารุ่นหลาน
เอใหญ่เอเล็กเอใหญ่เอเล็กเอใหญ่เอเล็ก
หารุ่นหลานสิคะว่าได้เป็นปลาสีอะไรบ้าง รุ่นหลานใช้สองตัวก็คือ
ปลา
A
สีขาว
ใหญ่กับ A เล็กอ่ารุ่นหลานนะคะ ให้หนูหา A ใหญ่
รุ่รุ่นหลานมีสีขาวหนึ่งครับ แล้วก็สีดำ
A เล็ก
หนึ่งแล้วก็สีขาวกับสีดำอีกสองครับ
สีขาวกับสีดำผสมกันเป็นสีอะไรลูก
สี จุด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 
อ่าข้อนี้เดี๋ยวคุณครูให้ ใครที่ จะเขียนกระดานทำโจทย์ข้อนี้ เขียนลง
อ่างเปาเลยครับ ผมไม่เกี่ยว
สีเทา
ผมไม่เกี่ยวนะครู
เอาไม่ เอาใครทำได้ครูให้คะแนนเลย เพราะว่าครูมีเลขที่ใครทำได้
ผมทำได้ผมทำได้ให้ทำอะไรเหรอครับ
แม่จะอ่างเปา
เอาเลขที่อะไรจะทำบอกบอกเพื่อนๆไว้เลย
ยี่สิบสองยี่สิบสอง
สุ่ม
ยี่สิบสองอ่ะให้โอกาสยี่สิบสองทำก่อนทำบนกระดานนี้ให้เพื่อนดูเลยว่าว่า เป็นยังไงนะคะ
ทำอะไรอ่ะ
เอ้าโอ้
ทำทำโจทย์ข้อนี้ค่ะ
อ๋อ
ครูไม่ต้องช่วยอ่างเปานะครู
เอ
ไม่ช่วยไม่ช่วยอาครูไม่ช่วย
เดี๋ยวแป๊บแป๊บนึง
ผมรู้แต่ผมไม่อยากทำ
ก็ A เล็ก A แล้วมันก็
ได้ไหม
นี่อ๋ออ๋อ
น่ะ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 เขาทำอยู่เขาทำอยู่
อ๋อ
นี่ไง
เดี๋ยวเราช่วยกันดูว่าเขาทำถูกไหม
แค่นี้ นี่นี่
ผมทำเป็นนะครูเดี๋ยวผมดูก่อน
แล้วก็คู่กับ
อ่าได้อะไรบ้าง
A เล็ก
ใช่ล่อใช่ล่อ
หนูจับทีละอันนะเดี๋ยวหนูจะงงนะ
แล้วก็ได้เป็น
หนูจับอันเลี้ยวทีละอันนะลูก
A
อะไรนะอ่างเปาวาดรูปเลยไหม
A A A
อืม
A แล้วก็
โอ้
โอ้โห
A A
ตัวใหญ่ไป ตัวใหญ่ไปตัวใหญ่ไป
ได้ไหมได้ไหม
ใครลบอ่ะ
อ่างเปาอะเขียนไม่ถูก
ถูกไหม ถูกไหมเนี่ย
ถูกครับ ครูแต่
A A กับ A
ทำไมมี
ผิดผิด
เล็ก A
ทั้งธีรวัตรมีทั้ง
แล้วก็ A
ใครเขียนกระดาษ
ผิดหนึ่งครับครูผิดผิดหนึ่งที่
ผิดไหม เอามาดูมาดู
ที่ตรงไหน
มาดูนะคะอ่ะลบก่อน
ต้องเอา ต้องเอา A ไปอยู่ ต้องเอา A ใหญ่ไปคู่กับ A เล็กอีกรอบครับ
ลบก่อน เดี๋ยวจะผิดนะคะ เอามาดูพร้อมกันค่ะ มาดูพร้อมกัน มาดูพร้อมกัน ให้ เอาใครเขียนอีก เดี๋ยวครูตูนเขียนให้
โอ้กรทักเอ้ยอ่างเปา
จะเอาคะแนนใช่ไหม หนูจะเอาคะแนนใช่ไหมลูก เดี๋ยวครูให้คะแนนคนที่เข้าเรียนวันนี้เลย
เขาเหงา
ดีไหม
เขาเหงามากครับครู
มีไหม
มาเขียนเล่นแล้วก็ให้ครูลบ
อ่ะโอเคครูลบแล้วนะคะ มาดูพร้อมๆกัน บางคนไม่เข้าใจเอาแยก เอาพลกิจพลกิจให้ครูตูนสอนก่อน
ตี
แยกตัวนี้ก็จะได้ตัว A ใหญ่กับ
เอใหญ่
A เล็ก
เอเล็ก
อันนี้คือวิธีการทำที่ถูกต้องนะคะ
ด้านหลังแยกอีกครับครู
ฝั่งนี้ก็จะได้ A ใหญ่กับ A เล็ก เอ้ย A ใหญ่
เอเล็ก
A ใหญ่นะคะ
เอ
กับ A เล็ก
เอาใครเขามาพิมพ์อะไรนะครู
ค่ะ
เต็มหน้าจอเลยเขาพิมพ์อ่ะ
คุณครูเขียนอยู่ค่ะลูกตอนนี้ จับคู่ตัวหน้าของพ่อ
ครูเขาคอมเมนต์อะไรกันไม่รู้เนี่ย
จับคู่ ตัวหน้าของแม่ค่ะ เขียนอะไรบนกระดานคะ
ไม่เขาเขียนเขาเขาแบบคอมเมนต์นะครูเต็ม
คอมเมนต์ลงในแชทนะคะ
สวัสดีอะไรเอาไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจในคอมเมนต์นะคะ
ใช่
สนใจกระดานครูตูนก่อน
ไม่มันบังกระดานครู
เพราะมันบังกระดานครูกดออกเลยลูก กดกากบาทตรงคอมเมนต์ออกค่ะอ้าวมาดูค่ะ มาดู
ครูเดี๋ยว
ข้างหน้า
ถ้าเขายิ่งพิมพ์มันก็จะมาเรื่อยๆค่ะ
ข้างหน้าเรียกว่าตัวหน้าใช่ไหม
เอา
ตัวข้างหน้าจับคู่
เอใหญ่
ของแม่กับของพ่อได้อะไรคะลูก
เอใหญ่ เอใหญ่กับเอใหญ่ครับ
A ใหญ่ A ใหญ่
ใหญ่
ต่อไปข้างหน้าของพ่อก่อน ไปจับกับข้างหลังของแม
เอ ใหญ่กับเอ
่
เอ
เล็กครับ
ได้ A ใหญ่กับ A
เอเล็ก
เล็ก อ่ะ ต่อไปข้างหลังของพ่อ จับกับข้างหน้าของแม่
เอใหญ่กับเอเล็กครับ
อ่า A ใหญ่กับ A
เอเล
A เล็ก โอเค ต่อไปข้างหลังจับกับข้างหลังอีก
เอเล็กกับเอเล็กครับ
A เล็กกับ A เล็ก ได้กี่รูปแบบคะ
สี่ สามครับ
ฟีโนไทป์ได้สามรูปแบบก็คือ A ใหญ่ A A ใหญ่
ไม่
ใช่ไหม
มันมี
แล้วก็ A ใหญ่ A A เล็ก อ่ะ ต่อไป อีกหนึ่งแบบก็คือ A เล็ก A A เล็ก
เอเล็ก
นะคะ อ้าว ครูให้บอกฟีโนไทป์ลักษณะที่แสดงออก A ใหญ่ A ใหญ่
เอใหญ่เป็น
แสดงออกถึงปลาสีอะไรคะ
สีดำครับครู
ดำ
ปลา
ปลาสี
ดำ
ดำ
ปลาสีดำพันธุ์แท้หรือพันทาง
พัน
และ
พัน
พันธุ์แท้นะคะ อันนี้ A เล็ก A เล็ก เป็นปลาสีอะไรคะ
สีขาวครับ สีขาว
ปลาสี ขาวพันธุ์แท้หรือพันทาง
พันแท้ครับ
อันแท้
พันธุ์แท้ แล้วอันนี้ล่ะคะ A ใหญ่ A เล็ก
สี
ได้
ครับ
ได้สีอะไร
ขาว
เอ ครึ่งแท้ครึ่งไม่แท้
มันไม่ได้สีขาวสีดำนะ มันจะกลายเป็นสี
เป็นทาง
สีอะไรคะ
สีขาวกับสี
สีขาวผสมสีดำเป็นสีเทาถูกไหมลูก ได้สีเทาพันทาง
สีเทา เป็นพันทาง
เออ ง่ายไหม ง่ายหรือยาก มีใครไม่เข้าใจ มีใครทำไม่ได้บ้าง
ไม่รู้ครับ
อืม ไม่รู้
ไม่รู้ อีกสักข้อไหม
ได้ก็ดีนะครับครูสนุก
ได้
อ่ะเอา
ดี
ดี โอเค โอเค เดี๋ยวเคลียร์กระดานนี้แป๊บหนึ่งเอาเอาอีก เอาอีก ข้อนี้ถ้าใครทำได้เดี๋ยวจะให้คะแนน ให้ให้ทำเองนะ ให้ทำเอง
เออน้องก็
จะให้คะแนนนะคะ
เออ
ข้อต่อไป ก็จะเป็นต้นไม้ สารเราทำไปแล้ว
อ้าว
เอาของพืชบ้าง อย่าเพิ่งเขียนธีรวัฒน์อย่าเพิ่งเขียนลูก
ไอ้มาร์ค
กระดานครูนะคะ อ้าวครูให้รุ่นพ่อแม่
ครูอ่ะ เขาเขียน
ให้รุ่นพ่อแม่
โอ้
อ
แล้วให้หนูหารุ่นลูก
เอ
และก็รุ่นหลาน
ง่ายเกินครูง่ายเกิน
เอาเอาเอา
ละ
อย่านะ
ละโค
ง่ายเกินแต่ว่าบางคนทำไม่ได้นะ หนูต้องเขียนจีโนไทป์และบอกฟีโนไทป์ครูด้วยนะ
ผมขอครูผมขอ
อ้าวลองทำลอง
อ่างเปายาเถอะ
ลองทำในกระดาษของตัวเองก่อนให้เวลา
ได้
ให้เหลือเราเหลือเวลาอีกกี่นาที ยังเหลือเวลาอยู่เนาะ
โอ้โหผมนอนรอเลยเนาะ
ใครเขียนเนี่ย
กรทัศน์
อ่ากรพัก ให้เขียนลงในสมุดหนูก่อน ให้ทำลงในสมุดหนูก่อน เดี๋ยวเพื่อนจะลอก
เขาหิวคะแนนครับครู
เอ
กรพัฒน์ ไปทำในสมุดหนูก่อนเอาเอาลบก่อนอะ
ทัก ไม่ใช่ ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้โอกาสคนที่จะมาเฉลยนะคะ
จะมาเขียนใหม่
อยากรัน
ผมขอเฉลยนะ
เจอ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 
เอาลองทำดูสิ ลองทำดูสิจะทำได้ไหม
เจอ รอรอ
ต้องบอกด้วยนะว่า ว่ารุ่นรุ่นหลานจะได้ จะได้ลำต้นสูงหรือต้นเตี้ย นะคะ
ครูผมได้คำตอบแล้ว
ของใครดับคะ ใครทำเสร็จแล้วบ้าง ใครถึงรุ่นหลานแล้ว
ผมทำเสร็จแล้วผมทำเสร็จแล้ว
ยังไม่เสร็จครับครูเพิ่งเริ่ม ไม่รีบ
เอา
ผมเสร็จแล้ว
เอาลองคิดดูลองคิดดู
ชิว
ถ้าไม่หัดทำเดี๋ยวทำข้อสอบครูตูนไม่ได้นะ
แต่แล้ว
ต้องหัดทำนะ
มันมีชื่อสอง ผมขอเฉลยนะครู
เอ
อืม ต้องลองทำดู เราจะทำได้ เราจะเรียนเข้าใจ ก็ต่อเมื่อเราต้องลงมือทำนะคะ ถ้าหนูไม่หัด ไม่หัดคิดตาม หนูจะทำข้อสอบไม่ได้นะลูก ลองทำดูซิว่าทำได้ไหม เหลืออีกกี่วิชา อีกหนึ่งวิชาใช่ไหมคะห้องนี้
วิชาสุดท้าย
เออไม่ดูครับ
วิชาสุดท้ายแล้ว
วันนี้เราเข้าเข้ามาเรียนด้วยกันสิบเก้าคนนะคะ
วิชาสุดท้าย
หรือเปล่า
วิชา วิชาสุดท้ายแล้วครับ วิชานี้
สุดท้ายแล้วรอ
ใช่ครับ
ค่ะ
รอมาทั้งวันเลย
ไม่น่า
ครับเรียน
ใครเสร็จถึงถึงรุ่นหลานแล้วอีกบ้าง
พึ่งครับพึ่งครู
ผม
โอ้ย
เสร็จแล้ว
ตลาดแล้ว
ผมเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว ใครจะเฉลยดี ใครจะเฉลยดี
อย่าพึ่งครับครูยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เอาอย่าพึ่งอ่ะรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน
ไม่เอา
อย่าพึ่งเฉลยนะ รอเพื่อนก่อนนะคะ คิดได้ไหมเอ่ย ใครเคาะไมค์คะ ไม่เคาะนะ
ครูแล้วจะวาดรูปยังไงอะวาดรูปต้นไม้อะผมวาดไม่เป็นเลยนะครู
ใส่แค่ตัว
ที่เขียนวงกลม
อักษรลูก
A ใหญ่กับก็เขียน A ใหญ่กับ
ใส่แค่ตัวอักษรนะคะเพราะว่าเราอ่าน
A ใหญ่ A เล็กกับ
เราอ่านค่าจากตัวอักษรหมดเลย ว่ามันเป็นต้นเตี้ยหรือต้นสูงนะ ใส่แค่ตัวอักษรก็พอค่ะ
มันก็ง่ายแล้วครู
อืม ง่าย ง่ายกว่าวิชาคณิตศาสตร์แหละ
ค่ะ
คณิตศาสตร์คิดเยอะครู
ผมทำเสร็จแล้วผมทำเสร็จแล้ว
เดี๋ยว
อย่าพึ่งเลย
เดี๋ยวของวิชาครูตูนน่ะ
เดี๋ยว
จะมีข้อสอบ
นะครับถึงรุ่นหลานแล้วครับครู
แบบนี้แหละ
คุณครูครับรุ่นหลานแล้วครับ ซูมครับทำหน้าไหนครู
คะ ได้ไหมลูก
ถึงรุ่นหลานแล้วครับไหนครับครูเมื่อกี้ผมหลุดซูม
เก้าได้ไหมเก้า
อีกไหมครับ ได้อยู่ได้อยู่
อืม
เอาเวลาจะหมดอีกสิบนาที เอาไว้ไว้
แป๊บนึงครับครู ทำหน้าไหนอะครับครูทำหน้าไหน
เอาทำหน้ากระดานนี้เลย ใครจะทำ
อ๋อทำหน้ากระดาน
เอาบอกเลขที่ก่อน
แล้ว
ใครจะทำ
โอ้ลิโต
ยี่สิบสอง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 
ยี่สิบสองอ่ะดูเลขที่ยี่สิบสองทำนะคะ
อะไรเนี่ย
<laughs> เขียนบนกระดานได้ไหม
กลางทางอันนี้ก็ไม่
หรือเขียนบนกระดานคุณครูเลยค่ะ
ได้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 ครับได้ครับ
อ่าเขียนบนกระดานคุณครูเลยนะคะ
อื
ใครเลขที่ยี่สิบสองอ่ะ
ม ดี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 
ธีรวัตรใช่ไหมเลขที่ยี่สิบสอง
ไม่ใช่อ่างเปาครับครู
ก่อนแล้วพัก
อ้าวทำไมเป็นกรกรพัก
กรทัศน์ก็คืออ่างเปา
อ่างเปา
เขาสลับเลขกันแล้วคอ
อ๋อ ทำไมอย่างนั้นน่ะ
อ้อยใครมันจะ
ไม่แย่งกันนะลูกไม่แย่งกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงครู
อ่างเปาเขา
ขอลบอะไรก่อนนะ
เขาขออยู่คนเดียวเลย
อ่ะทีละคน มีคำถามเดี๋ยวได้คะแนนหลายคนแล้ว
นี่ ได้เหมือนเดิมครู
อ่ะ
ไม่มีเปลี่ยนอะไรเลย
ได้เหมือนเดิม
นั่นคือ
อืม
เอ๊ะ
ใช่เหรออันนี้รุ่นไหนอันนี้รุ่นไหน
พันทาง
อันนี้เอาบอกต่อครูตูนก่อนอันนี้รุ่นไหน
พัน
หนูต้องทำ
เออ
ทาง
รุ่นพ่อแม่แล้วมารุ่นลูกถึงทำรุ่นลูกไปรุ่นหลานนา
ก็ใช่ไง
ใช่ไหม
ก็ครูก็คิดใช
อ้าว่ โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยววันนี้ครูตูนจะให้คะแนนที่เข้าห้องมาเรียนกับครูตูน โอเค
เคยผมเสร็จแล้วครู
เย่
อ่ะมาดูมาดูมาดู เอาทีละอัน
ให้คะแนนฟรีด้วย
เดี๋ยวให้คะแนนเดี๋ยวมันจะหมดเวลาลูก เซลล์สืบพันธุ์อ้าวมาดูของพ่อแม่ก็จะแบ่งได้ A ใหญ่สองตัวสองอัลลีลใช่ไหมคะ A เล็กสองตัวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วตัว ตัวหน้า
ผมแยกแบบ
ของพ่อ
ผมแยกแบบ
แยกค่ะ จับกับตัวหน้าของแม่ก่อนแล้วก็ตัวหน้าของพ่อจับกับตัวหลังของแม่นะคะ ไม่ต้องเขียนลูก
โอ้อ่างเปา
ไม่ต้องเขียนลูกไม่ต้องเขียนนะคะ อ่ามาดู
ไปเลย
ได้รุ่นลูกรุ่นที่หนึ่ง
ละกิน
ได้ A ใหญ่ A เล็กหมดเลยใช่ไหมคะ ต่อไป่
ใช
จับรุ่นลูกรุ่นลูก A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็กนะคะมา
เราสุพัน จุน
ผสมกันใหม่ นะคะมาผสมกันใหม่นี่ตรงนี้ A ใหญ่ A เล็กกับ A ใหญ่ A เล็กมาผสมกัน
ได้ เอเอใหญ่เอเล็กเอเล็ก
ก็จะได้รุ่นหลานถูกไหมรุ่นลูกรุ่นที่สองก็คือรุ่นหลาน
เอใหญ่เอใหญ่
ได้ A ใหญ่
แต่ผมไม่
A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็ก
เล็ก
แล้วก็ A เล็ก
ผมขีด
A เล็ก
เล็ก
เพราะฉะนั้นจะได้ลักษณะของเซลล์สืบพันธุ์ เป็นได้ฟีโนไทป์ A ใหญ่ A ใหญ่ก็คือรุ่นหลานจะแสดงความสูงของพืชได้ต้นสูง
และ
หนึ่งต้น ได้ต้นเตี้ยหนึ่งต้นและได้ต้นกลางๆหนึ่งอ่าสองต้น ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นักเรียนสังเกตนะคะว่ารุ่นที่หนึ่ง
อืม
รุ่น รุ่นพ่อแม่ถ้าเป็นพันธุ์แท้หมดทั้งคู่ รุ่นลูกจะได้เซลล์สืบพันธุ์เป็น พันทาง
คนกลาง
อ่าพันทาง ส่วนรุ่นหลาน รุ่นหลานก็คือรุ่นลูกรุ่นที่สอง
ผมรู้
รุ่นหลานจะได้ทั้งพันธุ์แท้และก็พันทาง เพราะฉะนั้น
กลาง
ลักษณะของ ลักษณะของสิ่งมีชีวิตเรา ก็เหมือนกันนะคะ ที่แสดงออกมากับรุ่นเรา รุ่นเราอาจจะได้รับจากพ่อแม่ บางคนอ่ะไม่เหมือนพ่อแม่ บางคนเหมือนตากับ ยาย เหมือนหรือเหมือนปู่กับย่านะคะ แต่ไม่เหมือนพ่อกับแม่ก็มี เพราะเราเป็นรุ่นไหน เราเป็นรุ่น หลานถูกไหมคะ เออ เอามา วันนี้ใครมีอะไรสงสัยบ้าง
ยังไม่รู้เหมือนเขา
ไม่มีครับครู
มีไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ เรียนรู้เรื่องไหมเนี่ย เอาจริง เรียนรู้เรื่องไหมคะ
รู้เรื่องครับ
รู้เรื่องนะ
เออเรื่อง
มีแบบฝึกหัดนะลูก แบบฝึกหัดจะได้ไปในวันพรุ่งนี้ ใช่ไหม ได้ไปในวันพรุ่งนี้
วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะครู
วันนี้วัน วันนี้วันที่หก พรุ่งนี้วันที่เจ็ด
นี่วันที่
วันพรุ่งนี้จะได้รับแบบฝึกหัด นะคะ ไปหนึ่งแบบฝึกหัด ให้หนูไปทำ เพราะหนูเรียนเข้าใจแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะมีวิดีโอให้ ย้อนหลังอีกนะคะ
ควร
โอเคไหม
ครู
ทบทวน
สรุปวันนี้เนี่ย
ครับ
อะไรนะคะ ใครถามคุณครูตูนนะ คุณครูไม่ได้ยินเลย
สรุปวันนี้มีงานไหมครับ
สรุปวันนี้มีการบ้านค่ะ มีการบ้านอยู่ในใบงานนะคะ ไปทำย้อนหลัง เป็นเรื่องที่
ใบงานอันเก่าหรืออันใหม่ครับ
เราคิดกันแบบนี้ ใบงานที่ยังไม่ได้ จะได้วันพรุ่งนี้ ถ้าเราเข้าใจวันนี้เราก็ไปดูในใบงานเราก็จะว่า อ๋อ เราทำได้นะ
ครูใบงานเป็นยังไงเหรอครับ
นั่นแหละ อะไรนะคะ
อยากเห็นใบงานหน่อย อยากเห็นใบงานอ่ะ
เวลาเป็นยังไง
อยากเห็นใบงาน เดี๋ยวนะคะ
หน้าไหนเหรอครับ
จะได้ทำได้
จะได้ทำได้
เผื่อบางคนมี
ใบงานเดี๋ยวคุณครูจะส่งให้ให้ในไลน์ได้ไหมคะ
มันมีรูปภาพแล้วไม่ใช่เหรอครูที่ให้ดูอะครู
มี ไม่
อุณหภูมิสูง ใช่กับร้อน
ในใบงานน่ะ จะมีแค่ข้อความ
ใช่นี่
ว่าเป็น ผลดก หรือ ผลไม่ดก ให้หนูไปเขียนอัลลิวเองกำหนดเองว่าจะใส่อัลลิวไหน จะใส่
มันมัน
เป็นตัวอักษรตัว A ตัว B หรือตัวอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่หนูกำหนดเอง โอเคไหม ในใบงานนะคะ
ครับ
ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ไปลองทำมา ใบงานอ่ะจะไม่ซับซ้อนเท่าที่เราเรียนนะ น่าจะง่ายกว่า น่าจะง่ายกว่า ครูตูนว่าหนูทำได้เนาะ วันนี้มีคำถามไหมคะ เหลืออีกสามนาที มีคำถามไหมคะ
ทำไมครูถึงไม่ห้ามให้คนเลิกเขียนแชทอะเพราะมันเยอะมาก บางทีก็คุยเรื่องเกมคุยเรื่องการ์ตูนหรือเขียนอะไรก็ไม่รู้ล่ะ และพูดตัวเราเราจะว่าตัวเองเป็นโจโจ้
เป็นร้อยแล้ว
หรอ
อะ
มีคนมา
รวมรวมเป็นร้อย
เข้าเข้ามาเขียนเหรอคะ ดูก่อนว่าใครเป็นคนป่วน เดี๋ยวจะให้ครูแหม่มจัดการให้ดีไหม
แชทอะ
ดีครู
ไง
ที เอ็น ที Among Us ก็มาด้วย
ชื่อทัศครับ ทัศ
เอ๊ะ
ทัศกับ
เขียนยาวด้วย
อ้าวต่อไปไม่อนุญาตให้เขียนนา
มีคนเพิ่งมาด้วยครู
เพิ่งมาเพิ่งมาจะรู้เรื่องไหมคะ
คนวาด
เดี๋ยวคนที่เพิ่งมานะคะ กลับไปดูวิดีโอครูย้อนหลัง เดี๋ยวจะมีสองวิดีโอให้ เป็นวิดีโอที่ครูสอนเอง
มันมีคนวาดทะลึ่ง
อ่า กับวิดีโอที่ คุณครูสอน Zoom หนูไปวันนี้ โอเคไหมคะ โอเคไหม
อ่ามันมีคนวาดทะลึ่งด้วยในเนี้ย
มีคำถามไหม ไม่มีใครวาดนะบนกระดานครู
ไม่มีค่ะ ไม่ใช่ผมหมายถึงว่าในแชทอะแบบทำจุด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 ๆอะ
เอ่อในแชทหยุดไปแล้วค่ะ ในแชทไม่คุยนะคะ
เดินอยู่
ต้องตั้งใจเรียน โอเคไหม
สิ่งแก้ผ้า
โอเค
ครับ
เบื่อไหมเนี่ย น่าเบื่อไหม เดี๋ยวจะมีทดลองด้วย
เย้
เย่
มีทดลองด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น
โอ้
ก็จะมีการเตรียมอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆ
เย่
ใครเขียนกระดานครูเอ่ยมอส
ปีไหนอะครู
อ๋อ
เอาไม่เขียนกระดานครูนะคะ